ช่อง สยอง 365 วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ
เรื่องนักประดาน้ำภาค 7 คืนนี้มีคนขอให้นำเรื่องจริงที่เป็นข่าวเมื่อเร็วๆนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องจากคุณเฉลิมพลนักประดาน้ำภาค 7 เหตุเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อคืนวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านนี้มา คืนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืน มีเหตุคนสูญหายใต้น้ำเป็นนักท่องเที่ยวชาวพม่าผู้ชายชายหนึ่งราย มากัน5คนและได้เช่าแพท่องเที่ยว ลากออกไปล่องห่างจากฝั่งประมาณ 3 กิโลเมตร และได้ผูกแพไว้เพื่อพักผ่อนหนึ่งคืน ซึ่งตรงจุดที่กลุ่มนักท่องเที่ยวไปผูกแพพักกันนั้น ห่างไปเพียงเล็กน้อยก็จะถึงถ้ำลั่นทม เป็นถ้ำที่อยู่ใต้น้ำมีขนาดใหญ่และลึกมาก ตัวผมเคยลงไปสำรวจแล้ว แต่ยังไม่เคยเข้าไปได้ถึงก้นถ้ำเพื่อนนักท่องเที่ยวเล่าว่าหลังจากผูกแพเสร็จ ก็ได้ทานอาหารเย็นร่วมกันทั้งดื่มสุราด้วย ดื่มกินกันไปได้พักใหญ่ก็เกิดอาการมึนเมา จึงชวนกันไปเล่นน้ำซึ่งขณะนั้นเป็นเวลา5 ทุ่มแล้ว จังหวะที่เล่นน้ำซึ่งต้องโดดลงจากแพปรากฏว่ามี1ใน3คน ที่โดดได้จมหายไปใต้น้ำโดยไม่ขึ้นมาอีกเลย ที่เหลือจึงแจ้งไปที่เจ้าของแพบนฝั่งให้นำเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ เจ้าของแพจึงแจ้งมาทางมูลนิธิพิทักษ์กาให้มาช่วยค้นหา คืนนั้นทางมูลนิธิดำค้นหากันจนถึง7 โมงเช้าก็ยังไม่พบศพ จึงขอกำลังมาทางชมรมกู้ภัยทางน้ำภาค 7ที่ผมประจำอยู่ ผมจึงนำกำลังพร้อมทั้งประสานกับทางมูลนิธิสว่างราชบุรี ให้มาร่วมค้นหาต้องเดินทางจากที่ตั้งไปที่เกิดเหตุระยะทาง 150 กิโลเมตร ไปถึงท่าลงเรือ 11 โมง นั่งเรือออกไปอีก 20 นาที ถึงที่เกิดเหตุก็วางแผนร่วมกันวางจุดที่จะค้นหา ซึ่งตกลงกันว่าผมจะดำลงไปสำรวจก่อนว่าสภาพใต้น้ำเป็นอย่างไร แล้วจะลองค้นหาดูคนเดียวก่อน โดยทิ้งทุ่นลงไปจากจุดที่จมความลึกอยู่ที่ 30 เมตร ระหว่างที่ผมไต่ระดับความลึกลงไปเรื่อยๆ รู้สึกได้เลยว่าตรงนี้เจ้าที่แรงมาก แต่นั่นก็ไม่ทำให้ผมหวั่นไหวผมไต่ระดับลงไปอีก พร้อมกับใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆ สภาพใต้น้ำเป็นหน้าผาหิน ต้นไม้น้อยใหญ่ยังคงมีอยู่มากมาย ความชันอยู่ที่ 70 องศา ผมก็ไต่ลงไปจนถึงที่ความลึก 30 เมตร น้ำเย็นจัดและมืดมากการมองเห็นต้องใช้ไฟฉายช่วยเท่านั้น ผมก็ค้นหาไปเรื่อยๆ และลงลึกไปอีก จนอยู่ระดับที่ 45 เมตรทันใดนั้น ทันทีที่ผมวาดไฟฉายไป สายตาของผมก็มองเห็นร่างผู้เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่กับหิน ห่างจากผมประมาณ 3 เมตรสภาพไม่ได้ใส่เสื้อ ใส่เพียงกางเกงในตัวเดียวตัวขาวซีด แขนขาเกร็งผมจึงว่ายเข้าไปใกล้ แล้วใช้มือคล้องแขนเพื่อที่จะนำศพขึ้นไป แต่ระหว่างที่จะถึงผิวน้ำอีกเพียง 15 เมตร ตัวผมกับศพก็ไปติดกับกิ่งไม้ใหญ่เป็นพุ่มกว้าง ไม่สามารถขึ้นไปได้ผมก็แกะอยู่พักหนึ่งก็ยังไม่หลุด จึงตัดสินใจปล่อยมือจากศพให้หลุดลงไปยังใต้น้ำอีกครั้ง แต่ระหว่างที่ผมปล่อยมือศพลงไปเบื้องล่าง ผมก็ฉายไฟตามลงไปด้วยแต่ทันใดนั้นเอง สิ่งที่ผมเห็นเบื้องล่างนั้นผมแทบไม่เชื่อสายตาครับ ผมเห็นเป็นชายแก่ผมยาวแหงนหน้ามองขึ้นมาทางผม สีหน้าดูเรียบเฉย ผมคิดในใจว่าเอาละก๊าซไนโตรเจนในถังเล่นผมแล้ว แต่พอผมฉายไฟลงไปอีกครั้งผมก็ยังเห็นชายแก่มองอยู่เหมือนเดิม ทีนี้ผมเลยไม่มองลงไปแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาแกะกิ่งไม้ออก แล้วรีบขึ้นมาบนผิวน้ำทันที โดยที่ไม่เล่าให้ใครฟัง เพราะกลัวเขาหาว่าเราบ้าอีกอย่างกลัวลูกน้องจะไม่กล้าลงไปด้วยครับ แล้วทีนี้ก็ต้องมาวางแผนกันใหม่ โดยให้ทีมดำลงไปเอาเชือกผูกศพแล้ว ช่วยกันดึงขึ้นมาจนสำเร็จนำศพส่งโรงพยาบาลท่ากระดานเพื่อชันสูตรต่อไป ระหว่างเดินทางกลับบ้านทีมงานดำน้ำชุดที่มาเมื่อคืนเล่าให้ฟังว่า เจ้าของแพบอกว่าเจ้าที่ตรงนี้แรงมากมีถ้ำใต้น้ำชื่อถ้ำลั่นทมมีคนมาเสียชีวิตที่นี่หลายรายแล้ว รายนี้เป็นรายที่ 16 ที่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของพญานาคราช คนที่รู้ไม่มีใครกล้ามาแถวนี้หรอกแพที่มาจอดตรงนี้แขกที่มาเที่ยวจะเจออาถรรพ์ทุกราย ซึ่งเมื่อคืนในทีมก็เจอกันมาแล้ว ใครที่นอนหลับก็จะฝันว่ามีเด็กหลายคนมาวิ่งเล่นบนแพทำให้ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทั้งคืน และเขาบอกว่าถ้าจะให้พบศพต้องจุดธูป16 ดอก ขอเข้ามาก่อนซึ่งทำแล้วก็พบศพจริงๆ แล้วตอนที่พบศพจะเห็นมีน้ำวนอยู่ตรงจุดนั้นตลอดเวลา ซึ่งทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนที่ผมลงไปค้นหาจนพบศพแล้วกำลังนำขึ้น น้ำตรงนั้นวนแรงมาก ทุกคนที่เห็นพากันตะลึง แต่ตอนที่เห็นก็ไม่มีใครกล้าพูด จนระหว่างเดินทางกลับถึงมาเล่าให้ผมฟัง เรื่องที่เจอเป็นเรื่องจริงไม่ได้ปรุงแต่ง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ว่ากันไม่ได้ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นั้นมีจริงๆ ครับ เรื่องที่สองเรื่องความลับของห้อง 206 เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณแคทครับ เป็นเรื่องเก่าที่คุณแคทได้ฟังต่อมาจากเพื่อนของเพื่อนอีกที โดยเรื่องมีอยู่ว่าณมหาวิทยาลัยมีชื่อแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก เมื่อปีการศึกษา 2526 ผมอยู่ที่นี่มา2 เดือนแล้ว กำลังปรับตัวให้เข้ากับชีวิตเด็กหอของมหาวิทยาลัยนี้ แต่มันไม่ง่ายเลยกับการที่เคยอยู่บ้านสบายๆ แล้วต้องออกมาอยู่เองตัวคนเดียว รับผิดชอบตัวเองตั้งแต่ตื่นยันหลับ หอพักที่มหาวิทยาลัยจัดไว้ให้แบ่งเป็นหอชาย7 หอ ผมได้อยู่หอที่ 7 ซึ่งถือว่าเป็นหอใหญ่ที่สุด แบ่งเป็นปีกซ้ายปีกขวามีทางเดินเชื่อมตรงกลาง ข้างหน้าหอเป็นลานจอดรถ ส่วนด้านหลังเป็นสนามกีฬาที่เหล่านักศึกษาของแต่ละหอจะมาใช้ร่วมกัน ตกเย็นก็ครึกครื้นมากแต่พอดึกแล้วนี่สิครับ เงียบเหงาวังเวงสิ้นดีเพราะในรั้วมหาวิทยาลัยมีกฎระเบียบควบคุมบังคับ จะเฮฮาอึกทึกครึกโครมดึกดึกดื่นดื่นเหมือนพวกหอพักเอกชนนอกมหาวิทยาลัยไม่ได้ ใครทนเงียบทนเหงาไม่ได้ก็ต้องออกไปอยู่หอนอก ส่วนตัวผมจำเป็นต้องทนเหงาอยู่หอใน เพราะว่าค่าหอนั้นถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่ง แต่ก็ดีที่ยังมีไอ้แกวเพื่อนผม เป็นนักศึกษาเฟรชชี่ปีหนึ่งเหมือนกันถึงจะอยู่คนละคณะ แต่ก็อยู่หอพักเจ็ดนี้ด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้มันย้ายไปอยู่หอนอกแล้ว และก็เพราะมันนี่แหละที่ทำให้ผมต้องลาจากหอนี้ไปตลอดกาล คืนวันหนึ่งที่ห้องผมผมนั่งมองไอ้แกวซดมาม่าเข้าไปถึง4 ซอง ผมก็ได้แต่พูดกับมันว่าไม่เข้าใจเลยว่ามึงไปอดมากี่มื้อ ก็เพราะย้ายออกไปอยู่หอนอกนั่นแหละอย่างเราๆน่าหักค่าหอแล้วก็แทบจะใช้เดือนไม่ชนเดือน แล้วนี่มึงย้ายออกไปทำไม มันก็บอกผมว่า ไม่อยากออกหรอกแต่มีเหตุจำเป็น ผมก็เลยถามมันว่าเหตุจำเป็นบ้าบออะไรของมึง ค่าเช่าหอเขาก็ให้ค้างได้จนสอบมิดเทอมมีเวลาถมเท มันก็บอกว่าถ้าอยากรู้นักก็จะบอกให้ก็ได้ แล้วไอ้แกมันก็ถามผมว่ามึงรู้ใช่ไหมว่ากูอยู่ห้อง 206 ผมตอบว่าห้อง 206 ตรงข้ามทางเดินใช่ทำไมล่ะ มันก็ได้ยาวเลยครับ มันถามผมต่อว่า เคยได้ยินคนเรียกนายไพโรจน์ห้อง 206 ลงไปรับโทรศัพท์ไหม ผมก็ตอบว่าเคยสิรูมเมทมึงเหรอ ไม่เห็นพามาแนะนำเลย มันก็บอกว่า จะพามาได้ไงกูอยู่ห้องคนเดียว มีคนชื่อไพโรจน์ที่ไหนล่ะ พอมีเสียงคอนขึ้นมากูก็จะต้องลงไปบอกว่าไม่มีชื่อนี้ แต่พอผ่านไปหลายวันเข้าเขาก็ยังคอนมาให้ไปรับโทรศัพท์เรื่อยๆ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งกูทนไม่ไหว เลยลงไปรับสายเองดู ปรากฏว่าเป็นเสียงป้าแก่ๆโทรมาหาลูกชายแก กูก็บอกไปว่าห้องที่โทรขึ้นไปไม่มีคนชื่อนี้ แต่แกก็ไม่เชื่อหาว่ากีดกัน ไม่ให้พบกับลูกชายแกก็มีปากเสียงกันไป แต่ไม่ใช่แค่นี้คือป้าแกจะโทรมาแค่วันศุกร์ตอน3 ทุ่มเท่านั้น วันอื่นเวลาอื่นแกไม่โทรเลย หลังจากวันนั้น กูก็ไปถามเกี่ยวกับคนชื่อไพโรจน์นี้ แต่นักศึกษาปีนี้ไม่มีใครชื่อไพโรจน์เลย จนหนักเข้ามันต้องไปค้นที่สำนักทะเบียนประมวลผล สรุปว่าไพโรจน์เป็นนักศึกษาปีหนึ่งเมื่อปีก่อน แล้วก็พ้นสภาพนักศึกษาไปแล้ว เพราะไพโรจน์น่าตายไปแล้ว ฟังถึงตรงนี้ผมก็เริ่มหนาวหนาวเย็นเย็นๆขึ้นมาเฉยๆครับ เพราะท่าทีการเล่าของไอ้แกวมันดูซีเรียสมาก มันเล่าต่อว่า เพราะไพโรจน์เป็นน้องปีหนึ่งเลยโดนรุ่นพี่แกล้งให้ไปเอาน้ำแข็งที่สั่งไว้โดยต้องร้องจิกเจียกเหมือนลิงไปตลอดทางคนก็หากันทั้งโรงอาหาร พอตกเย็นไพโรจน์ก็ผูกคอตายในห้อง 206 ซึ่งเป็นห้องที่มันเคยอยู่นั่นแหละ แต่ว่าไพโรจน์น่ะยังไม่เท่าไหร่ไอ้แม่ไพโรจน์นี่สิ ตอนนั้นป้าแกนอนอยู่โรงพยาบาล และเสียชีวิตหลังจากลูกชายตายไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ยังไม่ทันรู้เรื่องที่ลูกชายตัวเองผูกคอตายเลยด้วยซ้ำ ผมฟังไปมาก็นึกขึ้นมาได้ว่าวันนี้วันศุกร์ และตอนนี้ก็ใกล้จะ3 ทุ่มแล้ว เลยก็จะลงไปรอดูโทรศัพท์ว่าจะดังจริงไหม โดยที่ไม่สนใจเสียงคัดค้านของไอ้แกวเลย พอพวกผมลงไปถึงข้างล่าง ตอนนั้นไม่มีใครอยู่เลยพอเวลา3 ทุ่ม โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาจริงๆ ครับ ผมเลยใจดีสู้เสือลองรับสายดูและแกล้งบอกว่า ผมไพโรจน์ครับ เสียงที่พูดกับผมเป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆ เท่าที่สังเกตมันแก่มากจนผิดปกติ ระหว่างกำลังต่อปากต่อคำกันผมก็เห็นไอ้แกวมันลุกลี้ลุกลนแปลกๆ แล้วมันก็สะกิดผมยิกๆ พร้อมกับชูสายโทรศัพท์ที่ขาดให้ดูด้วยมือสั่นระริก ผมนี่ตาแถบถลนโยนโทรศัพท์ทิ้งดังโครม แล้วแหกปากร้องก้องหอพักเลยครับ และนั่นคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจย้ายออกไปอยู่หอนอกทันที
ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ